ใครเป็นแม่ฟังตรงนี้นะคำถามคุณแม็กดีมากๆนะลูกชายเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ได้ดั่งใจเขาเขาเลยโกรธเพื่อนต้องปรับความคิดลูกยังไงการที่เราดูคำถามคนเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงคนคนนั้นเลยนะคำถามสะท้อนถึงคนพูดว่าคนพูดกำลังมองว่าตัวเองเป็นพ่อและมองว่าลูกไม่ควรทำแบบนี้ดังนั้นกลายว่าลูกไม่น่ารักเพราะ mindset พ่อคุณกำลังบอกว่าลูกไม่ควรโกรธเพื่อนสิพ่อไม่เคยฟังความรู้สึกลูกเลยการที่คุณไม่ยอมรับอารมณ์เขาเขาจะต่อต้านอารมณ์คุณเพราะอารมณ์เขาคือสำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าเขาไม่ต่อต้านอารมณ์คุณแล้วเขายอมคุณเขาจะกลายเป็นเด็กเก็บกดแล้วคุณก็สร้างปมให้เขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวคุณกดความรู้สึกเขาไว้โดยใช้ความรู้สึกของคุณเป็นบรรทัดฐานน่ะเด็กคนนี้จะใช้อารมณ์และก้าวร้าวหนักขึ้นเพราะเขาไม่เคยถูกเติมเต็มความรู้สึกเขาเลยเพื่อนไม่ได้ดั่งใจเขาอ่ะเขาจึงโกรธเพื่อนเป็นเรื่องปกติจุดเริ่มต้นของการติดกระดุมเม็ดแรกเลยคือไม่ใช่ไปแก้ที่ลูกแต่ต้องแก้ที่ mindset พ่อแม่ก่อนเพราะ mindset ของคุณพ่อที่พิมพ์มาแบบนี้ว่าปรับความคิดลูกยังไงเหมือนคุณถือชานมไข่มุกอยู่อะแล้วมีคนหยิบไปเลยอะคุณไม่โกรธเลยเหรอแฟนเรามาบอกว่าเฮ้ยมึงต้องปรับความคิดนะอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกไงเอ้าชานมกูไหมให้กูปรับความคิดเหรอกูปรับไม่ไหวไหมชานมกูอะ การที่เราคิดว่าลูกผิดดังนั้นคำพูดเราก็จะไปโจมตีลูกแน่นอน Nicky ปล่อยไม่ได้ที่จะปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่คิดกันแบบเนี้ยว่าเราจะเปลี่ยนลูกยังไงลูกมาด้วยอารมณ์สมองอารมณ์โกรธอยู่แล้วสมองการคิดวิเคราะห์ไม่ได้ทำงานเพราะคุณไปโจมตีให้เขาโกรธคุณมากขึ้นอารมณ์ของเขาที่ถูกกระตุ้นจากตัวคุณและอารมณ์ของเขาที่ถูกกระตุ้นจากตัวเพื่อนดังนั้นมันก็จะยิ่งดีดสมองอารมณ์ขึ้นมาอีกเด็กคนนี้ก็จะใช้แต่อารมณ์กล้ามเนื้อของสมองความโกรธมันจะถูกระเบิดอยู่บ่อยๆดังนั้นเขาจะระเบิดอารมณ์เก่งขึ้นไหมล่ะเด็กอะสมองส่วนหน้าที่เป็นเหตุและผลน่ะยังไม่แข็งแรงดังนั้นทำให้สมองส่วนหน้าของเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสมองส่วนหน้าของเราที่เรามองด้วยเหตุและผลว่าแบบมันไม่จำเป็นต้องโกรธก็ได้ปะมันไม่เห็นจำเป็นต้องโมโหเลยเรื่องแค่นี้เองเรายืนอยู่บนการมองเหตุการณ์จากอายุสามสิบสองแต่เด็กอายุสามขวบสมองส่วนหน้าของเขายังไม่พร้อมที่จะควบคุมอารมณ์มันก็ถูกต้องแล้วที่มันจะระเบิดความโกรธใส่เพื่อนแนวคิดของลูกมันมาตามธรรมชาติของช่วงวัยเราจงปล่อยให้มันไหลไปเป็นแบบนั้นนะถูกต้องแล้วพอเราปล่อยให้เขาโกรธแล้วเราก็ใช้สมองส่วนคิดวิเคราะห์โดยการที่เราสะท้อนอารมณ์ของเขา การสะท้อนอารมณ์เป็นการยอมรับอารมณ์ในตัวเขาดังนั้นเราต้องพูดการสะท้อนอารมณ์มันคือการยอมรับอารมณ์และมันเป็นการสะท้อนให้เขาเห็นรู้จักชื่ออารมณ์นี้เขาจะสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ต่อเมื่อเขาต้องเห็นอารมณ์เก่งขึ้นเหมือนเวลาที่เราโมโหแล้วเราเคลี้ยงทุกอย่างลงไปหมดแล้วอะดังนั้นถ้าเราจะจัดการตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นอารมณ์ตัวเองก่อนรู้ว่าโกรธแล้วว่ะถ้าเรายอมรับอารมณ์ลูกแล้วเราไม่พูดเอาง่ายๆแค่แฟนกันอะถ้าเธอหงุดหงิดใส่ฉันอะแล้วเรานั่งเงียบอะ เรายอมรับว่าเธอโกรธแต่เราไม่พูดอะไรเลยอยู่เงี้ยแฟนจะยิ่งโมโหมากขึ้นป่ะดังนั้นจังหวะที่คุณพูดมันคือการสร้างสมองอีกก้อนหนึ่งให้ทำงานไอ้สมองส่วนนี้มันคนละก้อนกับสมองส่วนอารมณ์นะเขารู้สึกไม่พอใจเพื่อนไม่พอใจเลยบอกลูกดิหนูโกรธมากเลยเพื่อนเอาของเล่นไปใช่ไหมลูกหนูเลยโกรธพอเขามีคนเข้าใจสมองอารมณ์ลดการทำงานลงลดการทำงานลงไม่พอสมองภาษาที่คุณกำลังใส่ให้เขาอยู่เนี่ยหูเนี่ยได้ยินเป็นภาษาพูดภาษาไทยที่เขาเข้าใจภาษาไทยเข้าไปทางหูผ่านสมองที่เขาจดจำเพื่อนเอาของเล่นของเราไปใช่ไหมลูกหนูก็เลยโกรธลากเหตุและผลให้เขาฟังตอนนี้ไม่ใช่เหตุและผลที่ว่าเราจะต้องใส่เหตุผลว่าหนูไม่จำเป็นต้องโกรธก็แค่อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่แบบนั้นแต่มันเป็นเหตุที่มาที่ไปของอารมณ์โกรธของเขาคุณชี้ให้เขาเห็นว่าหนูโกรธเพราะเพื่อนไม่ถูกใจหนูทำยังไงดีล่ะของเล่นมีชิ้นเดียวเพื่อนไม่รู้เราไปบอกเพื่อนได้นะเสียใจเลยเพื่อนเอาไปแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนเล่นเสร็จเนาะเดี๋ยวเพื่อนก็เอามาคืนหรือว่ารักษาสิทธิ์ของเราก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนเอาไปเราไปบอกเขาเนาะอันนี้เราเล่นอยู่ก่อนขอคืนนะบอกเขาด้วยการที่ใช้น้ำเสียงของเราแบบนี้เพื่อที่จะให้เขามองทางเลือกว่ามันมีทางเลือกอะไรได้บ้างว่าอ๋อมันมีการไปบอกเพื่อนก็ได้หรือถ้าหนูอยากสนุกหนูสามารถสนุกกับอย่างอื่นได้ก่อนนะเพราะตอนนี้เพื่อนเอาไปแล้วมันมีอย่างอื่นที่เล่นได้อยู่นะลูกทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันผ่านได้โดยไม่ต้องโกรธก็ได้ว่ะมันมีทางออกได้หลายทางในการลดหรือปรับใจในการปรับใจของเขาใช้เวลาในการปรับใจรอเขาคามดาวนิดนึงดิแล้วถ้าเขาปรับใจได้เยี่ยมมากเลยหนูสามารถที่จะจัดการอารมณ์ของหนูได้ชมพอพ่อเข้าใจแล้วว่าเอ้ยมันเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาจะโกรธแล้วเราไม่โกรธเขาอะพอเราไม่โกรธเขาคำพูดเราจะดีขึ้นเพราะ mindset เราเปลี่ยนพอเราใจเย็นปุ๊บลูกก็จะเย็นลงได้เพราะเราไม่ได้โกรธทับเขาการทำงานของอารมณ์มันลดลงเพราะมีพ่อเข้าใจอันนี้ควรจะเป็นคำถามที่ว่าแล้วเราจะสอนเขายังไงล่ะคะแบบนี้เพื่อให้เขาได้สมองทองคำหรือได้สมองที่ดีที่สุดต้องสอนเขายังไงเราต้องถามแบบนี้อันดับหนึ่งคือ mindset เราที่อย่ามองว่าลูกผิดเพราะเด็กเล็กยังไงมันตามนั้นอยู่แล้วสองยอมรับอารมณ์ลูกอันที่หนึ่งคือเมื่อกี้ถ้าเราทำแบบนั้นคือเกิดการยอมรับอารมณ์ลูกไปแล้วด้วยนะขยายนิดนึงพอการที่เราพูดเป็นภาษาพูดอ่ะมันทำให้สมองการคิดวิเคราะห์เกิดการทำงานณวินาทีนั้นที่เราไม่เห็นภาพสมมุติ Nicky พูดว่าองุ่นตีภาพองุ่นขึ้นมาเราเข้าใจองุ่นได้เลยแต่ถ้า Nicky พูดว่าซูบักถ้าคนที่ไม่เข้าใจภาษาเกาหลีก็จะไม่มีภาพอะไรเลยซูบักคืออะไรวะซูบักแปลว่าแตงโมหลังจากนี้ถ้า Nicky พูดซูบักทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้จะเข้าใจตรงกันว่าคือแตงโมนี่คือการทำงานของสมองคิดวิเคราะห์มันทำงานอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราละเลยในจุดเล็กๆน้อยๆที่สมองการคิดวิเคราะห์ของเขากำลังทำงานอยู่นะณวินาทีที่เขาโกรธนั่นแหละสมองการคิดวิเคราะห์เขาฟังภาษาพูดอยู่อะดังนั้นถ้า เด็กโวยวายแล้วคุณยิ่งโวยวายทับเขาเนี่ยเขาจะยิ่งเสียงดังใส่คุณเข้าไปอีกหรือถ้าเขาลดเสียงลงมันคือการลดเสียงจากการกลัวคุณมากกว่าว่าจะตีว่าจะอะไรเสียงดังใส่เขาหรือเขากลัวคุณมากๆเนี่ยสมองอารมณ์ของเขากระตุ้นด้วยความกลัวอีกอันนึงเขากลัวเขาจึงเงียบเช็คดีๆนะ ว่าเขาเงียบจากอะไรถ้าเขาเงียบจากเพราะความกลัวที่ซ้อนลงไปเนี่ยอันนี้พังมากเพราะคุณกำลังสะท้อนสมองอารมณ์ให้ทำงานเก่งขึ้นเก่งขึ้นอยู่งั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้สมองด้านการตรรกะและเหตุผลนะอย่างที่เมื่อกี้ Nicky พูดว่าซูบักคือสมองส่วนภาษาพูดทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจความหมายซูบักสมองก็ไม่ทำงานอยู่ดีป่ะเราต้องพูดภาษาที่เราเข้าใจและเด็กเข้าใจทีนี้ถ้าเป็นเด็กเล็กเขายังไม่ได้เข้าใจภาษาแต่ถ้าคุณไม่พูดเขาจะเข้าใจวันไหน เหมือนเวลาที่เราดูหนังเกาหลีอ่ะแล้วเราแปลไม่ออกแต่เรารู้ความหมายได้อะเวลาที่เราเรามีคนมาสอนความหมายปุ๊บเราจะจำได้ว่าอ้าประโยคนี้กูรู้สลังเฮอย่างเงี้ยทำไมมึงยกมือขึ้นทันทีอ่ะก็เพราะว่าอะไรเรารู้ความหมายไงดังนั้นเมื่อไหร่ที่มีความหมายมาให้รู้ปุ๊บสลังเฮที่ได้ยินอยู่บ่อยๆมันจะทำให้เราพูดออกมาได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าพ่อแม่ไม่พูดสะท้อนอารมณ์ตอนเด็กเล็กเกินเด็กศูนย์ขวบจะทำได้เหรอคะเพิ่งออกมาทำเถอะค่ะเพราะสมองเขาฟังอยู่ตาเขาเห็นอยู่อ่ะดังนั้นคุณเสียโอกาสไหมถ้าคุณไม่พูดสมองคิดวิเคราะห์ไม่ทำงานเลยเมื่อกี้สมองอารมณ์ยังทำงานอยู่นะโกรธพ่ออยู่นะแต่จังหวะที่เราใช้ภาษาพูดที่มันเป็นภาษาที่เขาเข้าใจอารมณ์ชื่ออารมณ์นั้นที่เราพูดสะท้อนให้เขาเข้าใจมันทำให้สมองภาษาทำงานดังนั้นพอสมองภาษาทำงานมันจะเกิดการแย่งชิงกันระหว่างการทำงานของสมอง <laughs> ทั้งนั้นอย่างที่ Nicky บอกว่าสมองมันไม่สามารถทำงานพร้อมกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองฟังก์ชันได้ขนาดนั้นดังนั้นมันจะลดการทำงานของอารมณ์ลงดังนั้นทำให้เด็กใช้สมองสองด้านทำให้เด็กใช้สมองอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่คุณโจมตีเขาด้วยอารมณ์เพราะถ้าอารมณ์กับอารมณ์ก็เด้งอยู่อย่างนั้นอารมณ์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 อยู่อย่างนั้นแล้วเขาก็จะเกิดการเรียนรู้สมองการคิดวิเคราะห์ก็จะจับคู่ว่าถ้าอยากได้อะไรต้องใช้อารมณ์เพราะแม่ใช้อารมณ์กับเขาเพราะแม่อยากให้เขาเงียบแม่จึงใช้อารมณ์กับเขาดังนั้นเขาจะเกิดการเรียนรู้ทันทีถ้าอยากได้อะไรต้องเสียงดังใครเป็นยกมือขึ้นที่ว่าไม่ชอบเลยแม่ชอบเสียงดังใส่ฉันแต่ฉันดันเป็นคนเสียงดังใส่ลูกซะเองหรือบางทีที่เราไม่พอใจอะไรแล้วเราก็เป็นคนเสียงดังชอบตวาดเหมือนแม่เป๊ะ เอ้าตายห่าแล้วกูเหมือนแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้าเฮ้ยปมนี้ได้มาแต่ใดกันแม่ถ่ายทอดทางทาง ดี เอ็น เอ ให้ลูกเหรอคะไม่ใช่ค่ะแม่ไม่ได้ถ่ายทอดทาง ดี เอ็น เอ ค่ะถ่ายทอดตอนนี้แหละตอนพฤติกรรมที่เราตอนเด็กๆที่เราโกรธแม่โจมตีเราเราจึงจดจำว่าอ๋อถ้าเกิดอยากได้อะไรต้องเสียงดังแบบนี้ว่ะพ่อแม่คนไหนที่เป็นคนใจร้อนนะต้องมาถูกเข้าโปรเซสกับ Nicky ก่อนดังนั้นจริงๆลูกไม่ใช่ไม่น่ารักลูกไม่ได้ดื้อแค่พ่อแม่เลี้ยงไม่เป็นนิยามคำนี้มันเป็นเรื่องจริงมากๆพ่อแม่ทุกคนที่เรียนกับ Nicky มาเจอในคอร์สว่าจริง มากๆมาคุยกับ Nicky ก่อน มันเกิดจากอะไร ได้เรียนด้วยอีกมันจะยิ่งรู้วิธีที่ถูกต้องมากขึ้น และรู้คำพูดในเชิงจิตวิทยาต้องพูดยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาฟรีให้อีกสิบครั้งด้วย